นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่เจ็ดสิบสาม ภัยอันตรายในโรงพยาบาล เนื่องจากมีหัวกะโหลกของเจ้าไทแรนที่แขวนอยู่ที่เอวของควางซาง จึงสร้างความหวาดกลัวให้กับซอมบี้ทั่วไปเป็นอย่างมาก ดังนั้นตลอดทาง ควางซางแทบจะไม่เจอการขัดขวางของซอมบี้แม้แต่ตัวเดียว ไม่นาน เขาก็กลับมาถึงตำแหน่งที่หลิวซินและพรรคพวกอยู่ ในตอนนี้ บริเวณรอบๆของหลิวซินและพรรคพวกได้ตกอยู่ในวงล้อมของซอมบี้เป็นจำนวนมาก เห็นได้ชัดว่าตอนที่ควางซางเพิ่งจากไปนั้น ซอมบี้เหล่านี้ก็โจมตีใส่หลิวซินและพรรคพวกทันที แต่ยังถือว่าเป็นความโชคดีอยู่ก็คือ หลังจากที่หลิวซินและพรรคพวกได้สังหารซอมบี้ที่โจมตีใส่ไปบางส่วนแล้ว กลิ่นอายของเลือดศพในบริเวณนี้ก็ค่อยปกคลุมเลือดสดของจางเฟิงและเด็กๆเหล่านี้ บวกกับความหวาดกลัวต่อกลิ่นอายของเจ้าไทแรนอีก ทำให้ซอมบี้บริเวณรอบๆจึงได้กลับมาดูสงบลงอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะไม่สลายตัวจากไปก็ตาม แต่พวกมันก็ไม่กล้าเข้ามาโจมตีพวกเขาอีกแต่อย่างใด เพียงแค่ควางซางฝ่าวงล้อมจากด้านนอกเข้ามา หลังจากที่มาถึงตัวของหลิวซินและพรรคพวกแล้ว กลับสร้างความตกใจอย่างฉับพลัน เพราะว่าจางเฟิงที่ล้มลงไปกองกับพื้นนั้นไม่มีโอกาสรอดแล้ว อีกทั้งบนหัวของเธอยังมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ทั้งลึกและแคบอีกด้วย มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นจางเฟิงมีใบหน้าที่แปรเปลี่ยนเป็นสีดำไร้พลังชีวิตแล้ว รวมถึงบาดแผลฉกรรจ์ที่ทะลุเข้าไปถึงหัวกะโหลกของเธอ ควางซางก็อึ้งงันไป หลังจากที่วาระสุดท้ายของโลกมาถึง เขาก็ต้องพบเจอกับซอมบี้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นในตอนที่เห็นใบหน้าสีเทาที่แปรเปลี่ยนเป็นซอมบี้ของจางเฟิง เขาก็รู้ว่าจางเฟิงนั้นได้ติดเชื้อไวรัสซอมบี้จนกลายเป็นซอมบี้แล้ว และเนื่องจากเป็นเช่นนี้ เขาจึงถูกคนใช้กริชฆ่าชีวิต เหลือทิ้งไว้เพียงบาดแผลฉกรรจ์ที่ทะลุถึงหัวกะโหลกเท่านั้น แต่ปัญหาก็คือก่อนหน้านั้น ตอนที่จางเฟิงและเด็กๆคนอื่นได้รับบาดเจ็บ เขาได้ใช้พลังแห่งชีวิตภายในร่างกาย รักษาจางเฟิงและเด็กๆเหล่านั้นไว้แล้ว ซึ่งพลังแห่งชีวิตของเขานั้น แข็งแกร่งและล้ำลึกมาก พูดตามหลักเหตุผลแล้ว อาการบาดเจ็บของจางเฟิงน่าจะทำให้ฟื้นคืนกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งถึงจะถูกต้อง แต่ทำไมเธอถึงตายล่ะ โฮส ตอนที่จางเฟิงถูกยิง กระสุนได้พุ่งทะลุจุดสำคัญของเธอ บวกกับกระสุนอีกหลายนัดได้ยิงทะลุใส่ตัวของเธอพร้อมกันด้วย ทำให้เลือดของเจ้าไทแรนที่ทาอยู่บนเสื้อผ้าด้านนอกของเธอ แทรกซึมเข้าไปในร่างกาย ดังนั้นในความเป็นจริง จางเฟิงได้ตายไปในขณะที่ถูกยิงแล้ว ทันใดนั้น เสียงของระบบก็ดังขึ้นมาในหัวของควางซางอีกครั้ง ในตอนนี้ระดับพลังแห่งความเป็นความตายหยินหยางของผู้อาศัยนั้น ถือว่ายังอ่อนเกินไป ถึงแม้ว่าจะทำการรักษาคนที่บาดเจ็บสาหัสได้ก็ตาม แต่กลับไม่สามารถฟื้นคืนชีวิตคนตายขึ้นมาได้ ดังนั้นจึงช่วยชีวิตเธอไม่ได้ ไม่เงย เมื่อได้ยินคำตอบของระบบ ควางซางก็ได้มองไปทางจางเฟิงที่มีใบหน้าซีดเผือดและไร้ลมหายใจอีกครั้ง ก่อนจะกำหมัดของตัวเองไว้แน่น ถึงแม้ว่าเขาและจางเฟิงจะรู้จักกันได้ไม่นาน และไม่ได้คุยอะไรจนเกิดมิตรภาพต่อกันก็ตาม แต่เขากลับรู้สึกดีและเคารพผู้หญิงเข้มแข็งที่สามารถฝ่าวงล้อมพาเด็กๆเหล่านั้นมาถึงที่นี่คนนี้ แต่ใครจะไปคิดว่า เพียงแค่ละสายตาไป ผู้หญิงที่คอยดูแลเด็กๆมาตลอดคนนี้ก็ได้จบชีวิตลงเนื่องจากภัยพิบัติที่ไม่คาดคิดมาก่อนแบบนี้ ความไม่แน่นอนของชีวิตและความตาย ดูเหมือนคำคำนี้จะเป็นเรื่องที่โหดร้ายและพบเจออยู่บ่อยครั้งท่ามกลางวันสิ้นโลกเฮงซวยในตอนนี้ พี่ ครูจางตายแล้ว และในเวลาเดียวกัน เมื่อเห็นฮวางซางกลับมาหลิวซินก็กัดฟันกรอดพร้อมกับพูดขึ้นว่า สรุปเป็นใครกันที่ลอบทำร้ายพวกเรา พี่จับตัวมันไว้ได้ไหม คนที่ลอบทำร้ายพวกเราคือนักโทษกลุ่มหนึ่ง ฮวางซางตบไปบนบ่าของหลิวซิน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า คนเหล่านั้นฉวยโอกาสในช่วงเวลาแห่งหายนะ ภายใต้ความวุ่นวายเช่นนี้ ฆ่าทหารและผู้คุมที่ควบคุมพวกเขา แล้วแย่งอาวุธของทหารและผู้คุมเหล่านั้นมา สร้างอำนาจขึ้นมา เมื่อพูดถึงตรงนี้ ควางซางก็หยุดไป จากนั้นก็พูดต่อว่า เท่าที่ฉันรู้ คนเหล่านี้กำลังเสาะหาผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทุกวิถีทาง เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ ครั้งนี้พวกเขาทำเพื่อจูเกอโยหลงเช่นเดียวกัน ที่ลอบทำร้ายฉันก่อนหน้านั้น แล้วหลังจากนั้นก็ระเบิดประตูใหญ่ของโรงยิม รวมถึงการลอบยิงจางเฟิงเมื่อกี้ด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเจ้าเด็กนี่คนเดียว ไอ้ระยำไหม เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง จูเกอโยหลงก็กำหมัดทั้งสองข้างขึ้นมาทันใด จากนั้นก็กัดฟันกรอด แล้วตะโกนออกมาด้วยใบหน้าที่เกลียดชัง มันเป็นคนทำลายทั้งหมดนี้ ฉันจะไปฆ่าพวกมัน ไม่ต้องหรอก คนที่ลอบยิงพวกเราเหล่านั้น ได้ถูกฉันฆ่าตายไปหมดแล้ว ในขณะที่มองไปทางใบหน้าที่แสดงความเกลียดชัง และแววตาสังหารของจูเกอโยหลง ควางซางก็ส่ายหน้าแล้วพูดขึ้นว่า แต่เบื้องหลังของคนเหล่านั้นยังมีนักโทษและผู้มีพลังเหนือมนุษย์อีกเป็นจำนวนมากนะ พวกเขาครอบครองเรือนจำแห่งหนึ่งในเมืองเหลียนเอาไว้ แล้วสร้างเรือนจำนั่นเป็นกองบัญชาการใหญ่ของพวกเขา เมื่อนึกถึงคำพูดทั้งหมดของชายหัวล้านคนนั้น ดวงตาของควางซางก็ฉายแววเคร่งขรึมขึ้นมาเล็กน้อย ตอนนี้ฉันฆ่าคนของพวกเขา ไม่นาน พวกเขาจะต้องตามมาล้างแค้นฉันแน่ๆ ดังนั้นฉันขอแนะนำให้พวกเรารีบออกไปจากที่นี่เป็นดีที่สุด พาเด็กๆเหล่านี้กลับไปยังสามสองหนึ่งพาเด็กๆเหล่านี้กลับไปยังเฮ้ยสามสองหนึ่งพาเด็กๆเหล่านี้กลับไปยังโรงพยาบาล จัดที่จัดทางให้พวกเขาซะก่อนแล้วค่อยว่ากัน ถึงแม้ว่าพลังความแข็งแกร่งของควางซางในตอนนี้จะมีพลังเกราะกาสาวพักและเสื้อเกราะกันกระสุนป้องกันตัวเอง แม้แต่ปืนไรเฟิลก็ไม่สามารถสร้างภัยคุกคามให้กับเขาได้ก็ตาม แต่ปัญหาก็คือ คนอื่นๆกลับไม่มีความสามารถเช่นเดียวกับเขา ถ้าหากคนที่อยู่เบื้องหลังของชายหัวล้านคนนั้นต้องการจะล้างแค้นจริงๆแล้วก็ ในกรณีที่เกิดการต่อสู้กันขึ้น เด็กๆเหล่านั้นก็จะต้องตกอยู่ในอันตรายไปด้วยอย่างแน่นอน ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้พวกเขาจะต้องกลับไปยังโรงพยาบาลก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ไปกันเถอะเด็กดื้อ และในเวลาเดียวกัน ตัวลั่วก็ลูบไปบนหัวของจูเก๋อโยหลงเบาๆ จากนั้นก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ในวันสิ้นโลกแบบนี้มีวันไหนบ้างที่ไม่มีคนตายล่ะ นายน่าจะต้องชินกับเรื่องนี้สักหน่อยนะ <laughs> การลาจาก นายต้องทำใจให้คุ้นเคยกับมัน แล้วนายก็จะได้ชินกับมัน เมื่อพูดจบ ตัวลัวก็ส่ายหน้า แล้วเดินนำไปข้างหน้า เพียงแต่มันแตกต่างจากท่าทางที่ไร้ทำนองคลองธรรม หัวเราะอย่างมีความสุขก่อนหน้านี้ ดูเหมือนตัวลั่วในเวลานี้ กลับเกิดความรู้สึกอ้างว้างและเสียใจ การตายของจางเฟิ่งต่อหน้าเขา จะทำให้เขาหวนคิดถึงอะไรบางอย่างลึกๆขึ้นมาได้ ผมขอนำครูจางกลับไปได้ไหม เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลั่ว จูเกอโยหลงก็เงียบลง จากนั้นก็หันไปมองทางฮวางซางแล้วเอ่ยปากขึ้นว่า ผมไม่อยากให้เธอถูกทิ้งไว้ที่นี่ ได้ เมื่อเผชิญหน้ากับคำร้องขอนี้ของจูเกอโยหลง ฮวางซางก็ตอบรับทันที ไปหาของที่สามารถใส่ศพของเธอมา แต่รีบหน่อยนะ ฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดอีก ขอบคุณครับพี่ฮวาง เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง จูเกอโยหลงก็รีบพยักหน้า จากนั้นก็ปาดน้ำตา แล้ววิ่งเข้าไปในห้องชั้นล่างที่อยู่ไม่ไกลนัก จากนั้นก็ดันรถสามล้ออัตโนมัติออกมา แล้ววางร่างของจางเฟิงลงไปบนรถสามล้อนั้นอย่างระมัดระวัง หลังจากที่นำร่างของจางเฟิงวางไว้ดีแล้ว ฮวางซางและพรรคพวกก็รีบเดินทางไปบนถนนใหญ่ ตรงไปยังโรงพยาบาลในเมืองทันที ถึงแม้ว่าฝนที่ตกลงมาในตอนนี้จะลดลงไม่น้อยแล้วก็ตาม แต่ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ดี พวกเขาจำเป็นต้องกลับไปให้ถึงโรงพยาบาลเพื่อหาที่หลบซ่อนตัวก่อนที่ท้องฟ้าจะมืด ไม่อย่างนั้นแล้วก็ หากท้องฟ้ามืดลงแล้ว อาจจะมีภัยอันตรายที่มากมายเกิดขึ้นในป่าที่ปกคลุมเมืองเหลียนผืนนี้ก็เป็นได้ ถึงอย่างไรก็ตาม เนื้อเรื่องของหนังเรื่องคิงคองและคองมหาภัยเกาะกะโหลกทั้งสองเรื่องนี้ สัตว์ประหลาดมากมายในเกาะกะโหลกก็เป็นสัตว์กลางคืนเป็นส่วนใหญ่ หากท้องฟ้ามืดลงแล้ว สัตว์ประหลาดเหล่านี้จะต้องออกมาอย่างแน่นอน แต่ทว่าสิ่งที่ฮวางซางและพรรคพวกไม่รู้ก็คือ ในขณะที่พวกเขากำลังรีบกลับไปในโรงพยาบาล เพื่อหวังจะได้กลับไปหลบภัยในโรงพยาบาลก่อนฟ้ามืดอยู่นั้น ภัยอันตรายขนาดใหญ่กลุ่มหนึ่ง กลับค่อยๆคืบคลานเข้าไปในบริเวณของโรงพยาบาลในเมืองแล้ว ในตอนนั้น กลางป่าที่อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลนัก กองทัพที่มีจำนวนกว่าหนึ่งร้อยคนกำลังรุกล้ำเข้าใกล้เรื่อยๆ ดูเหมือนคนที่อยู่ภายในกองทัพนี้จะมีความกล้าหาญมาก หลายคนในที่นี้มีร่างกายแข็งแรง ดวงตาโหดเหี้ยม คนเหล่านี้ใส่เสื้อผ้าหลากหลายสีสัน อีกทั้งอาวุธที่อยู่ในมือก็ครบครันไม่ขาดตกบกพร่องสักนิด พวกเขาก็ถือปืนไรเฟิลใหม่เอี่ยม แต่มีบางพวกถืออาวุธที่ไม่ได้ใช้งานนานแล้ว หรือแม้แต่อาวุธที่ทำขึ้นมาเอง มองดูแล้วเหมือนกับกองทัพที่ผสมปนเปกันมั่วไปหมด นอกเหนือจากนี้ คนเหล่านี้ดูเหมือนกองทัพที่ไร้ระเบียบวินัย ทุกคนต่างพูดคุย สูบบุหรี่ หรือแม้แต่กระทั่งนำเบียร์กระป๋องขึ้นมายกซดอึกสองอึก ในกองทัพนี้เกิดเสียงพูดคุยดังจอแจ เสียงหัวเราะที่ดังขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาด้วย นี่เป็นกองกำลังที่แข็งแกร่ง แต่กลับเป็นกองทัพที่ไร้ระเบียบวินัยอย่างมาก มองดูแล้วเหมือนกับกลุ่มโจรที่ขี่ม้าออกปล้น ไม่ก็โจรภูเขาในสมัยโบราณยังไงอย่างนั้น แต่ในช่วงเวลาที่กองทัพเหล่านี้กำลังตั้งถิ่นฐานพูดคุยกัน สูบบุหรี่ กินเบียร์ และสามารถทำอะไรตามอำเภอใจอย่างเห็นได้ชัดในที่แห่งนี้อยู่นั้น ก็มีผู้ชายรูปร่างใบหน้าซีดขาว เหมือนคนป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่าง สวมเสื้อสีดำกางเกงสีดำคนหนึ่ง กลับพุ่งออกมาจากทิศทางของโรงพยาบาลแห่งนั้น ราวกับถูกลมพัดปลิวออกมายังไงอย่างนั้น เมื่อเห็นผู้ชายชุดดำคนนั้นออกมา ชายรูปร่างใหญ่ที่กำลังหัวเราะเฮฮา พูดคุยกินเบียร์อย่างไร้กฎเกณฑ์อยู่นั้น ก็ได้ปรากฏสีหน้าแห่งความหวาดกลัวขึ้นมาทันที ไม่เพียงแต่จะเงียบลงอย่างฉับพลันเท่านั้น อีกทั้งยังแยกออกเป็นซ้ายขวาเพื่อเปิดทางให้กับชายชุดดำผอมบางคนนั้นอีกด้วย หลังจากนั้น ดูเหมือนชายชุดดำคนนี้จะมองไม่เห็นชายรูปร่างสูงใหญ่เหล่านี้ เขารีบเดินไปข้างในกลุ่มของคนเหล่านั้น เมื่อมาถึงด้านในสุดของกองทัพ ตรงเบื้องหน้าชายวัยกลางคนที่ดูไม่เหี้ยมโหดสักนิด ท่าทางธรรมดาธรรมดาทั่วไปเหมือนคุณอา ใส่แว่นตาที่ดูแตกต่างจากชายรูปร่างสูงใหญ่ที่อยู่บริเวณรอบๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า พี่ ฉันกลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้างอาเป้า สถานการณ์ด้านหน้าเป็นยังไงบ้าง เมื่อเห็นชายชุดดำกลับมา ชายวัยกลางคนที่ถือแผนที่ของเมืองเหลียนในมือก็เงยหน้าขึ้น ก่อนยิ้มแล้วถามขึ้น โรงพยาบาลเบื้องหน้ามีกองกำลังจำนวนกว่าหนึ่งร้อยคนประจำการอยู่ที่นั่นพร้อมอาวุธหนักเบา แต่ไม่มีรถหุ้มเกราะอะไรประเภทนั้น สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ ก็เห็นแค่เพียงปืนกลไม่กี่กระบอกเท่านั้น ชายชุดดำพยักหน้าแล้วพูดขึ้นว่า นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีผู้รอดชีวิตอีกส่วนหนึ่งด้วย ของที่พี่ใหญ่ต้องการน่าจะอยู่ในนั้น ทำได้ดีมากอะเป้าลำบากแกหน่อยนะ เมื่อได้ยินคำพูดของชายหนุ่มชุดดำ ดวงตาที่หลบซ่อนอยู่หลังกรอบแว่นของชายวัยกลางคนก็ฉายแววเด็ดเดี่ยวขึ้นมา หลังจากนั้นก็ยิ้มพร้อมพูดขึ้นว่า จริงสิ งั้นถ้าหากรอให้แกไปจัดการปืนกลเหล่านั้นให้เรียบร้อยก่อน ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ไม่มีปัญหาครับ ชายหนุ่มชุดดำคิดสักพัก จากนั้นก็พยักหน้าพร้อมพูดขึ้น <laughs> งั้นก็ดี ฉันให้ปืนกลเหล่านั้นกับแก ชายวัยกลางคนหัวเราะออกมาเบาๆ จากนั้นก็เก็บแผนที่นั้นให้เรียบร้อย ก่อนยืนขึ้น แล้วหันไปพูดกับชายหนุ่มชุดดำ อืม งั้นฉันไปก่อนนะ ชายหนุ่มชุดดำพยักหน้า จากนั้นก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้า ออกห่างจากกองทัพแห่งนี้ไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็หายไปในเงามืดของป่าแห่งนี้ เอาละพี่น้องทุกคน เตรียมพร้อมเดินทางได้ ในขณะที่มองไปทางชายชุดดำที่ลับตาไป ชายสวมแว่นคนนั้นก็หันกลับมา แล้วพูดกับชายรูปร่างสูงใหญ่เหล่านั้นว่า ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ฉันหวังว่าพวกเราจะทำได้ดีเช่นกัน ถ้าทำผลงานนี้ได้ดี ฉันจะมีรางวัลให้ โดยการจัดหาสาวงามมาให้อย่างดี แต่ถ้าใครกล้าหลบหนีไปแล้วก็ ต่อให้เป็นพี่น้อง ฉันก็จะไม่เว้น สำหรับคนแบบนี้ ต่อให้ฉัน หลงซาน อารมณ์ดี ฉันก็จะไม่ปล่อยพวกมันไปเด็ดขาด
เข้าใจแล้วพี่หลง
วางใจเถอะพี่หลง พวกเราไม่ทำให้พี่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ไม่ผิด ถึงตอนนั้นถ้าหากมีใครรักตัวกลัวตายข้าจะจัดการมันเป็นคนแรก <laughs> ครั้งนี้จะได้จัดการสักกี่คนกัน รอให้เข้าไปก่อนเถอะข้าจะยิงให้กระจุยไปเลย
เมื่อได้ยินคำพูดของชายใส่แว่นตา ชายรูปร่างสูงใหญ่เหล่านั้นก็ทยอยกันส่งเสียงออกมา ดูเหมือนจะมีขวัญกำลังใจที่สูงมาก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นก็ออกเดินทางกัน ในขณะที่มองไปยังท่าทางที่ดูมีขวัญกำลังใจของลูกน้อง ชายสวมแว่นตาก็พยักหน้าแล้วโบกมือไปมา จากนั้นก็ยิ้มและพูดขึ้นว่า
ทำงานเสร็จพวกเราก็จะกลับบ้านไปฉลองความสุขกัน
ลุย ฆ่า ฆ่าพวกมัน เมื่อได้ยินคำพูดของชายสวมแว่น ชายรูปร่างใหญ่กลุ่มนั้นก็ทยอยกันกระโดดพุ่งไปข้างหน้าตรงไปยังทิศทางของโรงพยาบาลทันที แปลก มีอะไรในโรงพยาบาลกัน ถึงทำให้ลูกน้องของฉันพวกนี้ฮึกเหิมและคาดหวังมากขนาดนี้ ในขณะที่มองไปทางลูกน้องที่พุ่งตรงไปทางโรงพยาบาล ดวงตาของชายสวมแว่นคนนี้ก็ปรากฏแววตาสงสัยขึ้นมาอย่างฉับพลัน แต่วินาทีต่อจากนั้นเขาก็ส่ายหน้า ก่อนจะปรากฏรอยยิ้มออกมาแทน ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะคืออะไร แต่ในเมื่อคนของเขาอยากได้ เขาก็จะเอื้อมไปให้ถึงให้ได้ ถ้าหากทุกคนได้สิ่งของเหล่านั้นจนสามารถทำให้ลูกสมุนเหล่านั้นเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้น ศักยภาพของกลุ่มพวกเขาก็จะยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เมื่อคิดได้เช่นนี้ ชายสวมแว่นก็ย่างเท้าออกไป ตามชายรูปร่างสูงใหญ่เหล่านั้นตรงไปยังโรงพยาบาลทันที หลังจากที่ชายใส่แว่นคนนี้เคลื่อนไหวแล้ว ข้างกายของเขาก็ปรากฏเงาสีเลือดตัวหนึ่งพุ่งทะลุออกมาจากป่า ก่อนเดินตามชายสวมแว่นนั้นไป พุ่งตรงไปทางโรงพยาบาลนั้นเช่นเดียวกัน